แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อความสุขสนานบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด และสำหรับท่านผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผมไม่แนะนำให้รับชมนะครับ รับชมกันแล้วก็กรุณานะกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามมาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจการกดไลค์กดกระดิ่งกดฟรีไม่เสียสตางค์นะแล้วผมฝากช่องหลักช่องรองเอาไว้ด้วย อย่าลืมนะครับ เรามีกิจกรรมกันอยู่นะฮะ ไลฟ์สดแจกเครดิตผมยังมีกันอยู่นะนะครับ ยังอยู่ใน Twitch ครับ ชื่อว่าชื่อ Twitch ว่านะครับ The Wolf ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เข้าไปติดตามกันได้นะครับ เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาดูกันดีว่าวันนี้เป็นยังไง Power of Thor เดี๋ยวผมจะกดไปก่อนนะครับ เผื่อมันจะเข้าฟรี นะ เผื่อมันจะมีฟรีมาบ้าง เดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ ซื้อซื้อได้ครับ มีไหม ไม่อย่างมา ตุ๊บตับยังดู ไม่มา ไม่กระเดื่อง เข้ามาสองตัวไม่โดนอะไร เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นกันสักนาน เป็นยังไง มา มาสองตัวอีกแล้ว มันเคยเข้าฟรีแล้วแล้วแตกนะครับ อืม มีคอมโบไหมคิว มีเก้าแต่ไม่ได้ มีนาง อ้าว ได้โย คอมโบไหมล่ะ ไม่มี ยังไม่ได้อะไร ยังไม่มีอะไรขึ้นมา อืม ถ้าทางจะขนไปขนมาก็ไม่ได้เท่าไหร่ ที่มา มาสองตัว ไม่เคยเกินจากนั้นเลย มีวายครับ คิวจะลงไหมต่อเนื่อง ถ้าเป็นคิวได้อยู่ ไอ้หนวด หนวดเครา หนวดเคราไม่มา มาอีกเคราหนึ่ง เหมือนจะไม่ได้อะไร เอ อย่างเดียวเลย เอ อย่างเดียวเลย ไม่มาด้วย เอ มีเจ มีเลขเก้าก่อน ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวซื้อละ ถ้าไม่มา เขาเคลวอะไรไม่มาเลย อ่ะ ซื้อไปครับ สามพันนะฮะ มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปั่นกันดูเป็นสุดๆได้ไหม มันต้องลอง ไม่มีตัวบวกเลย อ่ะ ปั่นครั้งแรกจะเป็นยังไง ป้าย เขียว อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งตกนะ ฟันหลอแหล ไปครับ ขอให้ได้ดิ ไม่เอาโดนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปตก เอ้ย เออ อีกทีหนึ่งครับ ไปดูดิฮะ อย่าฮะ ฟันหลอสองสี่ อย่าโดนนะ เอ้ย เออ ผ่านว่ารอบเดียวผ่านเลย เออ วันนี้มาง่ายจัดนะฮะ ปกติต้องตายหลายทีเลย ไปครับ ขอให้คูณเยอะๆ และค้อนออก ยังไม่ได้อะไร ตาแรกก็ผ่านแต่ว่ายังไม่ได้เพิ่งได้เก้า ขอให้มา คูณเยอะๆนะก่อนนะครับแล้วค่อยมีค้อนมาคูณเพิ่งคูณสองอย่าเพิ่งมีค้อน อ้าวได้ตัวเขียว มีเคไหมเคกับเก้าช่องสาม ไม่ไม่เคไม่ได้เก้าไม่มาไม่ถึงอีก ขอนมาแล้วโอ้โหมาเร็วเจอเกิน มาเร็วเกินขยับได้ไหมไอ้หนวดหนวดหน้าหนวดโอ้โหไม่ได้ค้อนมาเร็วเกินน่ะ มาเร็วเกินเพิ่งคูณสี่เอง แม่เหลือตั้งสิบห้าตาจะรีบมาทำไม เก้ามา มาเร็วเกินไปหน่อยอีนางเอ้ยกับเค อีนางตับไม่มา เก้ามาแล้ว แม่นางกับคิว อีนางค้อนใหญ่ไม่มาไม่คอมโบเลย มีวายจะได้ไหมล่ะไม่ได้อีกโอ้ยตาย โอ้ดูท่าทางจะไม่ค่อยทันเลย ไม่ค่อย work เลยนะเนี่ย เพิ่งคูณได้คูณเจ็ด มีตัวไหม ไม่เห็นตัวเลยเอาได้อยู่เคจะมาไหมคิวเคคิวสิบ หลายตัวอยู่ได้เคเอา บวกได้เท่าไหร่เนี่ยสิบมาคิวมา เก้ามาสิบกับคิว สิบกับคิวเออได้อยู่นะบวกอยู่เคสิบ โอ้โหได้อยู่มายังมีไหมค้อนอ่ะ อยากเห็นค้อนอีกที เหลืออีกหก จะมีไปเห็นค้อนอีกทีอยากเห็น เงียบเลยเหลือห้ารอบ จะมีไปคงไม่มีแล้วมังกรคูณสิบสาม โอ้โหไม่มีเลยตัว เอาเก้ามา มีเคไหมล่ะ เคได้เอ เอกับไอ้หนวดตับไม่ได้อืม มีไหมคิวกับเก้า อืมได้อยู่เออ เก้าอืม มีไหมเหลือกี่รอบ รอบสุดท้ายหมด อ่ะก็ถือว่าสวยอยู่นะตาแรกเปิดแรกก็ผ่าน ผ่านไปได้ดี อืม ตาแรกผ่านไปได้ดี มับโอ้โหสวยว่ะ ได้มาเท่าไหร่สองร้อยกว่าอ่ะเดี๋ยวลองเปิดปัดไปอีกหน่อยก่อนเดี๋ยวเผื่อมันจะได้อะไรมั่ง มันยังไม่จากจ่ายเท่าไหร่ละ อ่ะซื้อไปอีกทีมา เพิ่งกำไรมันแค่ไม่เท่าไหร่เองอะ ไม่มีตัวบวกเลย ไปดูดิ อย่าเพิ่งตายนะ อึสโอ้โหผ่าไปได้ ขอให้ผ่าน ตึ๊บเออยังเผนึกว่าไม่กลับ สองเขี้ยวมึงต้องผ่านดิ ตึ๊บเออเฮ้ยวันนี้ผ่านง่ายจังเลย วันนี้ผ่านง่ายนะซื้อสองรอบผ่านทั้งสองรอบโอ้โห ไม่มีตกหลุมนะเออดีเว้ยแต่ว่าจะได้เยอะมันก็ไม่เยอะแค่ไหนไม่รู้ คิวกับเออีนาง อีนางค้อนใหญ่เอมาแม่นางค้อนใหญ่กับคิว เจด้วย ไม่ได้เว้ยต้องสามตัวไม่ได้อะไรสักตัว เอามาเลขสิบ สิบกับคิว ไม่มาสิบสิบไม่คิวไม่วิ่งมานี่หว่าคูณสี่แล้วอย่าเพิ่งค้อนอย่าเพิ่งลึงขอค้อนตอนหนักๆหน่อย ไอตัวเขียว หนวดเขียวกับ เอ เอ มา คิวด้วย คิวมา มี เอ ไหม เป็นเก้าแล้วไอไอไอหนวดเขียว กับ เอ แม่ เอ มาช่องสอง คูณแปดแล้วครับ ดูที่ว่าค้อนจะมาตอนไหนอย่าเพิ่งมาตอนนี้ก็ดีนะ ขอให้มาตอนที่ว่าหนักๆแล้วขอให้จ่ายด้วยจ่าย combo combo อะ เอ กับ เจ คูณสิบแล้ว ไม่ได้ฮะ มาแม่เอ้ย ไม่ได้นึกได้ได้ฟรี อ้าวเฮ้ย มีตัวไหม มี เอ ไหม เอ มาช่องสอง ไม่ได้อีก มาแล้วคอนโอ้โหมาตอนนี้ ตับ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 ได้อยู่นะ คูณสิบสองบึ้มบั้มเลยเออ มับเออเป็นหมื่นเลยเว้ยมาว่ะ มาว่านี่แหละมันต้องมาตอนนี้แล้วมาตัวใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยสะใจ นะฮะซื้อสองรอบไม่พลาดเลยสักรอบหนึ่งถือว่าผ่านนะวันนี้เจไหม นะครับ เหลืออีกแปดรอบนะครับผมสงสัยจะถ้าไม่มีค้อนอีกรอบหนึ่งก็คงจะดี แต่มันจะมีให้หรือเปล่าไม่รู้ อืม มาสวยครับสวยทุกสวยตลอดครับ ถือว่าผ่านครับวันนี้ <coughs> ผ่านที่ครับ กำไรมาเนี่ยตาที่สองหมื่นเลยเว้ยหนักนะเนี่ย อืมสองสองกว่าแล้ว อืม ขอนมาอีกรอบหนึ่งโอ้โหไม่ได้ โอ้โหไม่โดนนะตีโอ้โห มาจริงๆด้วยแต่ไม่โดนนะตี สี่โคตรเสียได้เลย แม่รอบรอบนี้แม่คอนน่าจะโดนให้คูณตานี้นะมึงเอ้ย เคไหม ถ้าค้อนมาเนี่ยแม่ถ้าได้มาเนี่ยแม่นางอีนางมาคูณยี่สิบสองตับอืมได้อยู่ อุ้ยสองหมื่นห้า อืม โอ้โหซื้อสองรอบไม่ผ่านมันผ่านนั้นหมดเลยนะมันจะเสียได้ค้อนเมื่อกี้ คูณหนักดีด้วย K A Q อุ้ยหลายตัว J ด้วยมาไหมไปมาได้ดูโอ้ไปได้เรื่อยๆครับ ตับ สุดท้ายเอายังได้อยู่ สุดท้ายตับ โอ้โหวัน ไว้อีกที มีอีกตัวไหม ไอ้นี่มานี่หว่ามาอยู่อีกเออ เฮ้ยสามหมื่นกว่าแล้วเว้ย นับอืมเอาว่าโอ้โหสั่น สุดยอดจริงๆวันนี้นะฮะ มันถือว่าโอเคอยู่นะ อืม เอางี้ พอแล้ว เราได้มาถือว่าท่วมแล้วอ่ะซื้อตรงนี้ไปมา ตอนนี้ผมผมว่ามันจะไม่จ่ายให้ผมนะ ตอนนี้จะผ่านหรือเปล่าลองดูผมว่าจะยากหน่อยนะ คิดว่ายากอะ่ะ ไม่มีตัวบวกเลยเดี๋ยวนี้ ไปดูดิ จะผ่านไหมรอบแรกเอายังผ่านอยู่ อืม ไปดูดิจะผ่านไหมรอบสองรอบนี้ เฮ้ยผ่านอีกอุ้ยเฮ้ย เอารอบนี้ ไปดูดิ ถ้ามันเป็นสามรอบผ่านหมดนี่ก็ถือว่าโอ้โหผ่านหมดเลยว่าสามรอบ เฮ้ย วันนี้มันผ่านหมดเลยนะ <coughs> ซื้อ <coughs> ซื้อสามรอบผ่านหมดนี่มันมันไม่ธรรมดาเฮ้ยวันนี้ อืม เก้าเค ขอนอย่าพึ่ง รอก่อนตัวรอตัวคูณไปก่อน อืม คูณสี่เหรอ ไหลต่อคูณห้าไปแล้ว มีต่อไปเรื่อยๆดิหนวดแดงแหม อ้าวคูณหกไปแล้วมาดีครับ มาดีครับมาดี มาดีมาไป อย่าเพิ่งมาที่ค้อนเออ ยัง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  มาแล้วแต่ไม่ได้เลยโอ้โหไม่ได้ ปะโท ไม่ได้ มาเร็วเกินแล้วก็ไม่ได้ด้วย เหลือสิบสี่รอบ แม่ค้อนมาตอนนี้ไม่ได้ซื้อไปเก้าร้อยนะฮะ คูณเจ็ดแล้ว อืม มันซื้อไปสามรอบเข้าผ่านสามรอบถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ตอนนี้ค้อนไม่ทำงานนี่สิ อืม เหลือสิบรอบ คูณสิบแล้ว ผ่านไปที่คูณสิบ จะมีค้อนอีกสักรอบไหมเป็นอีนางมาเจมา คูณสิบเอ็ด ยังไม่ได้อะไร แต่ก็ไม่เคยเจอครับแบบเนี้ยที่ว่า ซื้อสามรอบติดแล้วมันมาสามรอบเลย ส่วนมาก ก็จะตายซะก่อนตายกันหมดหมดหมดจะเข้าสักรอบนึงก็ยาก เหลือสี่รอบแล้วจะมีค้อนอีกไหมคูณสิบสาม อืมท่าทางจะยากฮะรอบนี้ค้อนมันเอาไปกินซะแล้ว โอ้โหตานี้เฮ้ยได้ว่ะ แม่ค้อนน่าจะมา อืมค้อนน่าจะโผล่ สุดท้ายไม่ได้ค้อนนะครับได้มาแค่นี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับนะฮะ ซื้อสามรอบผ่านสามรอบนี่มันก็ไม่ธรรมดานะเออ อืมซื้อสามรอบผ่านนะครับ อืม เป็นไปได้ยากมาก นะเดี๋ยวลองลองปั่นสักหน่อยนะครับ สนุกสนุกสักหน่อยเผื่อมันจะเข้า เพื่อสายปั่นเขาชอบ เผื่อจะมีสายปั่นให้เห็นบ้าง เอาหนวดแดง โอ้ได้มาหนึ่งร้อยนั่นนะ หนวดแดงไม่แค่คูณสองเองเหรอ เฮ้ยหนวดไอ้ไก่นางไม่มีได้แล้วไม่ได้แม่ มีหลายตัวน่าจะมาสักตัวไม่มาเลย โอเค อ้าวยังมีได้อยู่ โอ้โห อีนาง อีนางค้อนใหญ่ มาไหม อีนางค้อน อืม เผื่อมันจะเข้า ไปไปเผื่อมันจะเข้า แม่ นึกว่าจะมามั่ง โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ